สวัสดีครับท่านผู้ชม เทปนี้เป็นเทปโค้งสุดท้ายนะครับเราต้องสรุปตัวเลขให้กับแฟนคลับนะครับนะคราวนี้นี่ก็เหมือนเดิมครับนะออกออกอ่ารัฐบาลของเราเนี่ยนะลอตเตอรี่เนี่ยนะครับก็จะออกที่จังหวัดนนทบุรีนะครับสำนักงานใหญ่นะแล้วก็งวดนี้นะครับเราก็ทำหวยกระดานเสร็จแล้วนะแต่ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของการสรุปตัวเลขแล้วก็หาเลขวิ่งเลขเด่นนะนะเป็นการแบ่งปันกันรวยนะครับก็จะมีเรื่องที่เราจะต้องมาเตือนนะครับว่าสิ้นปีนี้นะประมาณพฤศจิกาจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีแล้วก็ต้นปีหน้าก็จะมีการสาบานตนเข้ามารับนะเป็นประธานาธิบดีเต็มตัวนะครับนะก็จะมีดาวที่เสียพอดีเลยนะครับปีที่แล้วเนี่ยนะครับอเมริกาปล่อยเชื้อโควิดออกมานะครับปีนี้เนี่ยดาวเสาร์จะยกเข้าไปที่ราศีมีนราศีธาตุน้ำนะครับเสาร์จะไปเจอเนปจูนซึ่งแปลว่าโรคระบาดนะครับนั้นแล้วในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับจะเป็นปีงูเล็กปีมะเสงนะครับเรียกว่าพิษนาคพอดีเลยนะครับนั้นแล้วเสาเนปจูนแปลว่าการแพร่เชื้อโรคระบาดนะครับคราวนี้ทรัมป์เนี่ยเต็งจ๋ามาเลยหลังจากที่ถูกลอบสังหารนะครับแล้วไม่ตายเนี่ยนะครับทรัมป์ก็จะกีดกันทางด้านการค้ากับจีนนะครับเต็มรูปแบบแล้วก็จะใส่ร้ายจีนด้วยการปล่อยเชื้อโรคครั้งที่สองนะครับอันนี้นี่นะครับอเมริกานี่ก็จะเล่นใต้โต๊ะล้มจีนไม่ได้เรื่องการค้าก็จะใส่ร้ายจีนรอบที่สองในการที่ว่าจะปล่อยเชื้อโรคระบาดออกมาอีกครั้งหนึ่งโรคระบาดคราวนี้ไม่รู้ว่าเป็นโรคระบาดอะไรแต่เสาเนปจูนมันแปลว่าโรคระบาดยิ่งอยู่ในภพธาตุน้ำด้วยนี่นะครับก็จะยิ่งชัดเจนนะครับชัดเจนนั้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปนะครับนะต่อด้วยคำว่าปีมะเสงต่อปีมะเมียนะครับก็จะทำให้เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนั้นแล้วก็ต้องระวัดระวังนะครับนะอย่าอย่าก็เรียกอะไรออกไปข้างนอกก็ใส่แมสนะกินอะไรทั้งหลายแหล่ก็ต้องระวังนะครับก็มีเรื่องเตือนแค่นี้ซึ่งสงครามใหญ่ที่จะเกิดจะเกิดอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้าแต่ว่าโรคระบาดจะมาก่อนนะครับแล้วมันจะทำให้เกิดการชัตดาวน์ปิดประเทศอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ก็คือการคำนวณทางด้านโหราศาสตร์นะครับแต่เราเป็นประชาชนนะครับเราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ช่วยเหลือตัวเองนะครับ help yourself นะครับ อ่าก็พูดแค่นี้นะครับ เสาเนปจูนจะมีองศาสนิทกัน เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ แล้วก็ต่อเนื่องยาวนานเลยครับนะเพราะเสาก็เดินช้า อยู่ราศีละสองปีครึ่ง แสดงว่าเนปจูนเนี่ยจะอยู่ที่ราศีละสิบห้าปี อยู่ที่ราศีมีน เสาจะอยู่สองปีครึ่งอยู่ที่ราศีมีนนะแล้วพอเสาเนปจูนเจอกัน เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่แน่นอนนะครับ ก็ได้แก่เตือนเท่านั้นเองนะครับ เรามาเข้าเรื่องของเรานะครับ คราวนี้หวยรัฐบาล ออกวันจันทร์ที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สิ้นสุดการออกรางวัลก็ประมาณบ่ายสี่โมงเย็นนะคราวนี้ออกที่สำนักงานใหญ่ นะจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็เตรียมตัวซื้อลอตเตอรี่กันนะครับนะซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เราก็เพียงแค่ ใบหวยเฉยๆนะครับ ไม่ได้ขายหวยครับนะก็ตาดีได้ตาร้ายเสียโชคดีก็ได้ตังค์นะครับ นะเดี๋ยวตอนปลายปลายเทปเนี่ย เราก็จะเอาข่าวดีมาบอก ตอนนี้เราพูดเรื่องหวยกระดานก่อนนะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้เลยเนี่ยนะครับที่เด่นจริงๆเลยก็มีเลข สี่ หก เก้า สาม นะครับ แล้วโชว์หวยกระดานเลยนะครับจะได้ถูกใจวัยรุ่นนะครับ นะไม่ต้องลีลาเยอะ
Yes!
อ่า capture เลยนะครับ นะ เลขตากลางคือเลขเก้าคราวที่แล้วเนี่ยเรานึกว่าเก้าไม่อยู่ในแกน การคำนวณเก้ามาอยู่ในแกนนี่ไม่น่าจะมาคราวนี้เก้าอยู่ในแกน ทั้งสามระบบเลยนะครับ นะทั้งนวางจักรตียางจักรทั้งลักทวารสังสะนะครับทั้งแบบใหม่แบบเก่า เก้ามาเต็งจ๋าเลยดังนั้นแล้วเนี่ยก็เอาเก้าเนี่ยนะครับ เอาเก้าซื้อ สิบเก้าประตูหรือยี่สิบประตูเลยก็ได้ก็คือ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ไปจนถึง เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้าเลยเอายี่สิบประตูเลยนะครับนั้นแล้วเราก็จะสามารถที่จะ เรียกว่าซื้อแล้วดักล่างเอาไว้ ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วเก้าเนี่ยมันควรจะอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วหกกับสี่น่าจะอยู่ข้างบน ก็ แล้วแต่โชคนะครับนะแล้วแต่โชคก็เหมือนเดิมครับนะเก้าอยู่ตากลางจับบนล่างซ้ายขวาหน้าหลังนะครับแค่นี้ก็ได้ตังค์แล้วนะครับนะซึ่งคราวนี้เนี่ยเก้า มาทั้งนวางจักรตียางจักร แล้วมาทั้งลักทวารสังสะ เก้า อยู่แกนทั้งหมด ซึ่งคงไม่หลุดนะครับคิดว่าคงไม่หลุด นะครับคราวนี้ก็ ขอให้ท่านโชคดีนะครับซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งกันนะครับ คราวนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงเพราะว่าเราได้ไปทำการบวงสรวงนะปลุกเสกขออนุญาตจากองค์พระแม่ลักษมีขอเชิญน้องนุชมาพูดหน่อยครับนะ
สวัสดีอาจารย์กิตินะคะสวัสดี
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแฟนคลับนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ feedback ดีๆ
อ่า
ที่มีให้ทางช่างนุชชีแล้วก็ Ajarn Kitti Astro นะคะสายเข้าไม่หยุดนะคะ ถามถึงเรื่องของหินมงคลนะคะ ถามถึงเรื่องของการสักคิ้วสักปากนะคะ ลูกค้าเข้ารัวๆมากนะคะ อันนี้ จากความเชื่อส่วนตัวว่าเพิ่งไปหาพระแม่ลักษมีมานะคะ รอบที่สองนะคะ ไปรอบแรกและรอบที่สองก็ปังทั้งสองรอบเลยนะคะ แล้วเราเนี่ยได้ทำการนะคะ ไปขอพรนะคะ ขอการปลุกเสกนะคะ ให้หินมงคลของเราแล้วก็ธุรกิจของ Ajarn Kitti Astro รวมถึงแฟนคลับทุกท่านนะคะ ได้พรไป ทั่วกันแบบเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้ได้สมใจปรารถนานะคะ ขอให้ได้ทั้งเรื่องการงาน ความรัก การค้าธุรกิจนะคะ ใดๆก็ตามที่ เอฟ ซี ขอนะคะ ช่างก็ขอให้ตรงเนี้ยเผื่อแผ่ไปถึงทุกท่านด้วยนะคะ ส่วนนะคะกำไลหินของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีตัวที่จะมาแนะนำก็คือตัว ยูนาไคเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามันก็เข้ากับธีมของช่องของอาจารย์กิติแบ่งปันกันรวยนะคะ เพื่อที่จะให้ เอฟ ซี นะคะ มีโชคมีลาภเนาะ คือใส่แล้วเนี่ยเป็นหินที่ดึงดูดทรัพย์นะคะ ตัวนี้ยูนาไคนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปนะคะ ยูนาไคเป็นหินที่ มีพลังเกี่ยวกับเรื่องการค้านะคะหวยอะไรทุกอย่างเนี่ยก็จะถูกนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะ ส่วนจี้ชามนะคะที่เราทำคู่กันนะคะ ร้อยตามขนาดข้อมือของลูกค้านะคะ ลูกค้านะคะเวลาสั่งนะคะสามารถแจ้งนะคะ แล้ววัดข้อมือเป็นเซนติเมตรนะคะ จากสายวัดที่ลูกค้ามีที่บ้านนี่แหละค่ะ เป็นสายวัดที่เราใช้ตัดเสื้อผ้าหรือว่าวัดรอบเอวได้เลยนะคะ วัดมาเนี่ยเป็นเซนติเมตรนะคะ แล้วก็แจ้งมาว่าประมาณกี่เซนติเมตรเนาะ
วัดให้แนบไปเลย
ใช่ วัดให้แน่ไปเลยอย่าหลวมมากเพราะว่า
ไม่ต้องเผื่อไม่ต้องเผื่อ
ค่ะ เพราะว่าตัวยืดเนี่ยมันสามารถที่จะเผื่อได้อีกนิดนึงนะคะ แต่ว่าอย่าคับมากเกินไป กลับมาที่จี้แมงชามสี่หูห้าตาเนาะ ก็เป็นตัวที่ฮิตมากๆนะคะ แล้วก็ ขายดีมากนะคะ อาจารย์ ตอนนี้ก็ของมาล็อตสองแล้วนะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดนะคะ ก็โทรติดต่อได้ที่เบอร์ที่ขึ้นเลยนะคะ ทีนี้จะขออนุญาตแฟนคลับนิดนึงค่ะว่าถ้าจะติดต่อนะคะ เรื่องของดูดวงนะคะ ดวงพิชัยสงคราม หรือว่าอยากจะติดต่ออาจารย์กิติโดยตรง โทรเบอร์หนึ่งเบอร์สองและแอดไลน์นะคะ ส่วนถ้าจะถามเรื่องของการสักคิ้วสักปากสักยันต์นะคะ แล้วก็วัตถุมงคลก็คือ กำไลหินจี้ชามนะคะตัวใหม่ที่เพิ่งทำออกมาให้แฟนคลับนะคะสามารถติดต่อเบอร์ที่วงเล็บสักคิ้วกับกำไลหินนะคะจะได้ ตอบแบบไม่สับสนนะคะเพราะว่าแอดมินเนี่ยจะได้ตามได้ถูกต้องเพราะบางทีมีถามเข้ามาเรื่องว่าได้แล้วหลวมบ้างหรือว่าสีไหนแบบไหนนะคะแอดมินจะได้ตอบได้ถูกต้องนะคะค่ะส่วนนะคะข่าวดีค่ะโปรโมชั่นของเรื่องการสักคิ้วสักปากสักยันต์มหาลาภนะคะยังให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะพิจารณาแล้วก็คือ
อืม อืม
สิ้นเดือนนี้นะคะถึงสิ้นเดือนกันยาเท่านั้นนะคะอยากให้ลูกค้ารีบจองเพราะว่าเดี๋ยวช่างจะเดินทางไปที่ต่างประเทศนะคะจะไม่อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้โปรแบบปังๆแบบนี้นะคะรีบมาเฮงรีบมาปังนะคะโทรเข้ามาได้เลยนะคะนัดเวลานะคะซึ่งสตูดิโอของเราเนี่ยจะรับลูกค้าท่านต่อท่านนะคะเจ้าของร้านก็คือช่างนุชชีทำเองทุกเคสนะคะไม่ให้ลูกค้านั่งรอเนาะสามารถมีผู้ติดตามได้ หนึ่งถึงสอง ท่านมีที่จอดรถนะคะอย่างไรก็ตามนะคะติดต่อที่เบอร์ที่ขึ้นได้เลยนะคะส่วนวันนี้นะคะอยากให้อาจารย์ฝากเกี่ยวกับเรื่องของอ่ะมีคนถามมาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องหลักสูตรของอาจารย์ที่จะเปิดในในเรื่องของการสอนให้หวยหรือว่าหาเลขนะคะอาจารย์ฝากให้แฟนคลับนิดนึงค่ะ
ครับเราก็ ร่วมมือกันกับโรงเรียนโหราศาสตร์ชลบุรีจะจัดที่โรงแรมเบิร์กลีย์ที่ประตูน้ำประมาณเดือนตุลานะครับเดี๋ยวจะขึ้น โบชัวให้ดูนะครับก็ใครอยากจะเรียนหาหวยหรือจะเจออาจารย์ตัวเป็นๆนะก็จะมีหลายสาขาหลายวิชาชีพมากเลยนะครับนะมียิปซีเจ็ดตัวนะมีเยอะแยะเลยนะฮะศาสตร์ตัวเลขนะครับก็มาที่โรงแรมเบิร์กลีย์ โรงเรียนโหราศาสตร์ชลบุรีนะครับเป็นโรงเรียนที่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการถูกต้องนะครับดรนะครับเกวลินนะเป็นเจ้าของโรงเรียนนะครับเขาก็เปิดโรงเรียนนี้มาอยู่ที่ อ่างศิลานะครับแล้วทีนี้เนี่ยเขาเปิดมาจะเป็นสิบปีแล้วนะปีนี้ก็จัดเหมือนเดิมนะครับที่โรงแรมเบิร์กลีย์ก็เจอกันได้ครับนะติดต่อมาได้เลยนะครับโรงเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ข้างล่างนะครับสนใจก็ จองเข้ามาได้เลยครับคนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแค่นั้นเองนะครับมีอาหารเช้าเย็นนะครับนะ
โอเคนะคะค่ะสำหรับในวิดีโอนะคะก็เป็นการไปปลุกเสกนะคะแล้วก็อยากจะฝากถึงแฟนคลับนะคะ กำไลอีกตัวหนึ่งที่ช่างนุชชี่เชียร์นะคะก็จะเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะซึ่งอย่างที่ทราบกันเนาะว่าถ้าใครบูชาพระพิฆเนศนะคะเดือนนี้นะคะตั้งแต่วันที่เจ็ดนะคะยาวไปถึงสิบเจ็ด กันยานะคะเป็นวันพระพิฆเนศจตุรถีนะคะซึ่งเป็นวัน คล้ายวันเกิดหรือว่าวันประสูติของท่านนะคะซึ่งในทางฮินดูเนี่ยเขาเชื่อว่าเราจะได้ใกล้ชิดกับองค์ท่านมากที่สุดถ้าใครบูชาหรือว่า ไหว้ครั้งใหญ่และขอพรนะคะเฮงๆปังๆนะคะ ก็จะได้ตามใจหวังนะคะซึ่งพระพิฆเนศรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นองค์ที่ให้พรเกี่ยวกับเรื่องการการศึกษาเนาะความรักการงานการเงินนะคะซึ่งท่านเนี่ยจะมีหลาย เขาเรียกอะไรหลายอวตารเหรอคะ
หลายอวตารหลายปาง
อ่า ใช่ซึ่งกำไลหินของเรานะคะที่นะคะเรานำมาให้แฟนคลับนะคะของดีของปังของเฮงเนี่ยจะเป็นอวตารในรูปขององค์ที่เป่าขลุ่ยนะคะซึ่งองค์นี้เขาบอกว่าเป็นองค์ที่ได้แบบว่าเหมือนกับในส่วนของพระนารายณ์ด้วยนะคะคือให้โชคให้ลาภแบบเฮงปังสองเท่า
อืม อืม ขจัดอุปสรรคขวากหนามทุกชนิดครับ
ใช่ ใช่ค่ะตัวนี้ปลุกเสกมาแล้วเหมือนกันนะคะมีรูปขึ้นให้ดูนะคะยังไงฝากแฟนคลับเท่านี้นะคะวันนี้อาจารย์อาจารย์ฝากเกี่ยวกับเรื่องดวงชัยสงครามไหมคะ
ครับก็เหมือนเดิมครับรู้ๆกันอยู่นะครับว่าทำดวงใจสงครามนะ จะได้ แก้ไขปัญหาชีวิตครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดชีวิตนะครับนะตอนนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ